สามช่องครับ เดี๋ยวนี้นะครับสามช่อง มอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์ครับ มินิ ปีกประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าตัวนี้ ไปแล้ว นั่งเล่นแบบชิวๆไปเลยครับ
คนถ่ายเนี่ยเดี๋ยวไม่ชิวเลยอะ
<laughs> คนถ่ายไม่ชิวเลยนะครับตอนนี้ ตกก็ทุ่นเลยครับถ้าว่าตกก็ตกน้ำไปเลยนี่ <laughs> หันหน้าไปหาน้ำเลยลงเขื่อนไปเลย บินดีครับลำเล็กๆตัวนี้ ก็อากาศดีด้วย เดี๋ยวว่างๆจะลองทำ ไม่ว่างเราก็ทำทำไปแล้วแต่ยังยังไม่เสร็จ ให้มีเวลาตอนนี้กำลังคุกคีอยู่กับประมาณหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่ นั่งเล่นให้เห็นเลยนี่ตอนนี้ <laughs> แล้วบินลงคลอง โอเคครับ พักผ่อนวันหยุด วันหยุดวันอาทิตย์นะครับวันนี้ อาทิตย์หน้าเจอกันวันจันทร์